กู้เงินผ่อนชำระ amortized loan การกู้เงินที่ผู้กู้ต้องผ่อนชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดงวด งวดหนึ่งเดือน งวดสามเดือน งวดหนึ่งปี แต่จ่ายงวดละเท่าๆกัน เช่น เรากู้เงินซื้อบ้าน เราผ่อนจ่ายเป็นรายเดือนเดือนละเท่าๆกัน ธุรกิจกู้เงินมาใช้จ่ายในธุรกิจ แล้วก็ผ่อนจ่ายเป็นรายเดือนเดือนละเท่าๆกันนะครับ โดยแต่ละงวดที่เราจ่ายชำระคืนนั้นน่ะ มันจะเป็นเงินต้นส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นดอกเบี้ยส่วนหนึ่งนะครับ ตัวอย่าง กู้เงินวันนี้ หนึ่งพัน ดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ กู้เงินวันนี้ หนึ่งพัน ดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา สาม ปี อันนี้สมมุติจ่ายคืนปีละครั้งนะครับ เพื่อความง่าย จ่ายคืนปีละครั้ง จะต้องจ่ายคืนงวดละเท่าไหร่นะจะต้องจ่ายคืนงวดละเท่าไหร่อ่า second reset enter โอเคฮะเอาใหม่ก็เนี่ย เอาใหม่นะ ยังไม่ได้เริ่มกดอะไรเลยนะ reset เครื่องเฉยๆโอเค second reset enter นะครับ หนึ่งพันเป็นวันนี้ก็คือ พี วี ถูกป่ะ หกเปอร์เซ็นต์เป็น I สามปีเป็น N แล้วอยากรู้ว่าเราต้องจ่ายคืนงวดละเท่าไหร่ งวดละเท่าๆกัน Compute หา พี เอ็ม ที เราต้องจ่ายคืนครับ สามปี ปีละ สามร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง สามร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง ปีที่หนึ่งครับ ตอนต้นปี กู้เงินมา หนึ่งพัน ดูตารางนี้ไปด้วยกันนะ กู้เงินมา หนึ่งพัน คอลัมน์ที่สองเนี้ย จ่ายคืนสามงวด งวดละ สามเจ็ดสี่จุดหนึ่งหนึ่ง สามงวด กู้เงินมา หนึ่งพัน กู้มาตอนต้นปี พอสิ้นปีจ่าย สามเจ็ดสี่จุดหนึ่งหนึ่ง ที่เราคำนวณได้ หนึ่งพัน เนี้ยดอกเบี้ยคือ หกเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งพัน จ่ายดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือดอกเบี้ย หกสิบ ถูกไหมดอกเบี้ย หกสิบ เราจ่ายไป สามเจ็ดสี่จุดหนึ่งหนึ่ง เป็นดอกเบี้ยไปซะ หกสิบ แปลว่าเราจ่ายคืนเงินต้นไป สามหนึ่งสี่จุดหนึ่งหนึ่ง เรากู้เงินมา หนึ่งพัน เราจ่ายคืนไป สามเจ็ดสี่จุดหนึ่งหนึ่ง ก็จริงแต่เป็นดอกเบี้ยไปซะ หกสิบ เพราะจ่ายคืนเงินต้นไปแค่ สามหนึ่งสี่จุดหนึ่งหนึ่ง มันเลยทำให้เงินต้นปีถัดไปเหลือ หกแปดห้าจุดแปดเก้า พอปีที่สอง ก็จ่ายดอกเบี้ยอีก หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ดอกเบี้ยเลยเป็น สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า จ่ายไป สามเจ็ดสี่จุดหนึ่งหนึ่ง เป็นดอกเบี้ยไปซะ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า แปลว่าเขาจ่ายคืนเงินต้นไป สามสามสองจุดเก้า เงินต้นตอนต้นปีมี หกแปดห้าจุดแปดเก้า แต่จ่ายไป สามสามสองจุดเก้าหก เงินต้นปีถัดไปเลยเหลือ สามห้าสองจุดเก้าสาม ก็เป็นเงินต้นของปีถัดไป ดอกเบี้ยปีนี้ หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับ หกเปอร์เซ็นต์ การจ่ายคืนเงินต้นและดอกเบี้ย สามเจ็ดสี่จุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ยเป็นดอกเบี้ยซะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ก็แปลว่าจ่ายคืนเงินต้นไป สามห้าสองจุดเก้าสาม ทำให้เงินต้นทั้งหมดเหลือศูนย์พอดี อย่างนี้เรียกว่าเป็นการผ่อนชำระคืนงวดละเท่าๆกัน ในแต่ละงวดจะมีทั้งการจ่ายคืนเงินต้นส่วนหนึ่งและการจ่ายคืนดอกเบี้ยส่วนหนึ่ง การจ่ายคืนดอกเบี้ยเนี่ย ปีแรกๆดอกเบี้ยจะเยอะ ปีหลังๆดอกเบี้ยจะน้อย นะครับ อย่างเรากู้เงินซื้อบ้านเหมือนกัน กู้เงินซื้อบ้านสามสิบปี ผ่อนจ่ายเป็นรายเดือนถูกป่ะ เดือนแรกๆมีแต่ดอกเบี้ยดอกเบี้ยเยอะมากเลย เงินต้นนิดนึง แต่พอเริ่มผ่อนไปครับดอกเบี้ยในแต่ละงวดก็จะเริ่มลดลงเงินต้นก็จะเริ่มเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนสุดท้ายเราจะผ่อนหมดพอดี นะครับ อันนี้เรียกว่า amortized loan